ตอนที่สิบเอ็ด การประเมินรอบที่สองก็คือการทดสอบจิตใจ ตามหลักของวิทยายุทธ ความสามารถเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจิตใจนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกัน หากมีเพียงความสามารถที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่กลับมีจิตใจที่ไม่มั่นคง เส้นทางยุทธข้างหน้าก็จะเต็มไปด้วยความโลเล และมันอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าคนที่ไม่มีความสามารถเสียอีก สิ่งเย้ายวนบนโลกใบนี้มีอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ความมั่นคง ความสวยความงาม หากเทียบกับจอมยุทธแล้ว สิ่งพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งล่อลวงใจ หากจิตใจไม่แข็งแกร่งไม่หนักแน่นพอ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลงงมงายไปกับสิ่งเหล่านั้นและสูญเสียพลังไป ดังนั้นความสามารถเป็นเพียงแค่เงื่อนไขเบื้องต้น จอมยุทธที่ไม่มีหัวใจที่หนักแน่นถึงความสามารถจะแข็งแกร่งก็ไร้ค่า การทดสอบจิตใจของก้าวสุริยันยุทธนั้นจะเริ่มการทดสอบภายในลานกว้างด้านหลังของสำนักตรงกลางของลานจะมีค่ายกลขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ภายในค่ายกลนั้นจะรวบรวมความปรารถนาและจิตใจใต้สำนักของผู้เข้าสอบ ไว้ข้างในกล่าวได้ว่ามันก็คือค่ายกลลวงตาซึ่งเอาไว้ใช้ทดสอบจิตใจโดยเฉพาะ หลินเทียนเดินมุ่งหน้าไปยังลานกว้างพร้อมกับผู้เข้าสอบคนอื่นๆ โม่เสินและเซียววีก็อยู่ภายในกลุ่มนั้นเช่นเดียวกันสีหน้าของคนพวกนั้นเย็นชาจนถึงขีดสุดสายตาที่เหมือนกับงูพิษจ้องมองร่างเงาที่เดินอยู่ข้างหน้า ผู้อาวุโสโม่ท่านกลับมาแล้ว ด้านหน้าผู้คุมที่รับหน้าที่ทดสอบรอบที่สองได้หยุดฝีเท้าลงปรากฏร่างของชายวัยกลางคนอายุราวๆสี่สิบเจ็ดปีเมื่อเห็นชายคนนั้นสีหน้าของโม่เสินก็พลันดีขึ้นในทันทีเขาได้แทรกตัวพลางเดินออกไป ท่านลุง โม่เสินตะโกนกล่าวออกมาชายวัยกลางคนพยักหน้าให้เขาพลางมองไปนางกลุ่มทดสอบแวบหนึ่งก่อนที่เขาจะหันไปกล่าวกับผู้คุมสอบอยู่ตรงหน้า ได้ยินว่ามีจอมยุทธที่มีความสามารถเก้าดาวเขาเป็นใคร ยังไม่ทันที่ผู้คุมจะได้ตอบอะไร โม่เสินก็พูดสวนขึ้นมาในทันที เจ้านั่น ลูกชายป่าเถื่อนของตระกูลหลิน โม่เสินชี้นิ้วไปทางหลินเทียน ชายวัยกลางคนที่มีชื่อว่าโม่อี เขาเป็นคนตระกูลโม่ที่อยู่ในเมืองเฝิงเจี้ยนทั้งยังเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของเก้าสุริยันยุทธเมื่อได้ยินคำที่โม่เสินกล่าวเขาก็มองทอดออกไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่เย็นชาหลังจากนั้นเขาก็ละสายตาพางมองไปที่ผู้คุมสอบแล้วกล่าวออกมาพาพวกเขาไปทดสอบแล้วอย่าลืมบอกกฎพวกเขาล่วงหน้าด้วยล่ะ เมื่อกล่าวจบเขาก็เดินออกไปด้านหลัง การประเมินรอบที่สองผู้อาวุโสของเก้าสุริยันยุทธจะเข้ามาดูการประเมินบ้างเป็นบางครั้งทว่าครั้งนี้หลานชายของเขาโม่เสินก็เข้าร่วมการประเมินด้วยอีกทั้งยังมีความสามารถห้าดาวเขาจึงอยากจะเข้ามาดูด้วยตนเอง ฮึ โม่เสินเสียยิ้มพลางเหลือบมองไปทางหลินเทียนแวบหนึ่งก่อนจะเดินตามหลังโม่อีไปสีหน้าของหลินเทียนนิ่งเฉยเขาไม่ใส่ใจกับคำพูดของโม่เสินเขาเดินตามหลังกลุ่มคนไปข้างหน้าไม่นานนักก็มาถึงสถานที่ที่ใช้ประเมินรอบที่สอง เมื่อเข้าไปแล้วพวกเจ้าก็จะเข้าไปอยู่ภายในห้องมายาและสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในนั้นก็คือการประเมินรอบที่สองซึ่งจะมีการทดสอบด้วยกันสามด่านมีเวลาจำกัดสองชั่วยาม ยิ่งออกมาได้เร็วเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าจิตใจ ที่แข็งแกร่งมากเท่านั้นคนที่ออกมาไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดจะถือว่าไม่ผ่านการประเมินนี้ ผู้คุมสอบกล่าวหลังจากที่จบประโยค ผู้เข้าสอบก็เข้าไปอยู่ภายในค่ายกล เปิดค่ายกลได้ หลินเทียนยืนอยู่ภายในค่ายกล เมื่อได้ยินคำว่าเปิดค่ายกล ภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้าของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปปรากฏภาพผีที่อ้าปากกว้างทั้งยังมีใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดหน้าสะอิดสะเอียนที่จะดึงเขาลงนรก ใบหน้าของหลินเทียนนิ่งเฉยราวกับว่ามองไม่เห็นพวกมันคนสองชาติแบบเขาจะมากลัวผีได้อย่างนั้นหรือ เขายืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับผีและวัวพุ่งผ่านเขามาทะลวงผ่านร่างของเขาไป ด่านที่หนึ่งผ่าน งั้นๆเขากล่าวออกมา ทันใดนั้นภาพก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งพระอาทิตย์ที่หายลับไปจากขอบฟ้าปรากฏภาพกองทัพนับพันที่ควบม้าจนทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนทหารที่ยืนอยู่บนม้าถือหอกสงครามเอาไว้ในมือไอพลังสังหารที่รุนแรงพุ่งเข้ามาหาเขาหลินเทียนยังคงยืนนิ่งไม่ขยับสีหน้าของเขาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเมื่อไม่กี่วันก่อนตรงภูเขาด้านนอกเมืองเฝิงเจี้ยนเขาได้เข้าสู่โลกแห่งความฝันที่ดูเหมือนจริงเป็นอย่างมากร่างเงาทั้งเก้าร่างที่ต่อสู้ตรงหน้าของเขาการต่อสู้ที่บ้าระห่ำจนทำให้ฟ้าดินพันบิดเบี้ยวภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้ากับความฝันที่จะเทียบกันได้อย่างไร จบตอนนะครับ ตอนที่สิบสอง กองทัพทหารนับพันพุ่งเข้ามาทะลวง ผ่าหินชั้นเมฆในขณะที่มันกำลังเข้าใกล้มาถึงตัวของหลินเทียนหลินเทียนภาพลวงตาพวกนั้นก็เหมือนกับว่าควบคุมเขาไม่อยู่มันก็ค่อยบิดเบี้ยวก่อนจะสลายหายไปตามอากาศด่านที่สองผ่านด่านสุดท้ายแล้วหลินเทียนกล่าวพึมพำ ด่านที่สามเขาปรากฏตัวอยู่ในภาพที่วังคฤหาสน์ที่โออา กลิ่นหอมโชยออกมาพร้อมกับหญิงสาวนับสิบคนที่สวมชุดคลุมโปร่งใสจนเผยให้เห็นผิวขาวเนียนกับรูปร่างที่เพรียวบาง พวกนางค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาด้วยท่าทีที่ยั่วยวน ในตอนนั้นเองไอพลังบางอย่างก็ได้เข้าปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณหญิงสาวนับสิบฉีกยิ้มกว้างความสวยงามที่น่าหลงไหลดังมนต์สะกด มาสิ เสียงที่ดังออกมาทำให้หญิงสาวเดินเข้าไปหาหลินเทียน ร่างกายเพรียวบางของพวกนางเสียดสีร่างกายที่แข็งแกร่งของหลินเทียนไปมาก่อนที่พวกนางจะค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกจนหมดสิ่งที่ล่อตาล่อใจไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนไหนก็ต้องเลือดสูบฉีดขึ้นมากันทั้งนั้นหลินเทียนยืนนิ่งไม่ขยับมุมปากของเขาฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาคนสองชาติอีกทั้งยังพบเจอเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกนี้อย่างเรื่องของเสี่ยวยวีเขารู้ดีว่าภายในโลกใบนี้ เจ้าที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจอีกทั้งยังไม่มีความแข็งแกร่งหญิงงามก็เหมือนกับแค่ฟองสบู่ และในตอนนี้เขาก็ไม่มีอะไรเลยดังนั้นสำหรับเขาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาถึงเขาจะอยู่ภายในวังที่หรูหราและยังมีหญิงสาวเปลือยร่างปรากฏอยู่ตรงหน้าทว่าหัวใจของเขากลับแข็งแกร่งดังหินสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ก็แค่การฝึกฝนเพื่อที่จะแข็งแกร่งให้มากขึ้นเท่านั้นบนแท่นหยกสีเขียวภายในลานกว้างโม่อียืนเอามือไขว้หลังพลางจ้องมองไปยังภายในค่ายกลขนาดใหญ่ด้านข้างของเขายังมีคนอีกสองคนพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของเก้าสำนักสุริยัน คนหนึ่งชื่อมู่ชิงอีกคนหนึ่งชื่อสือตงการประเมินครั้งนี้มีความสามารถอยู่ไม่น้อยพวกเจ้าคิดว่าทดสอบรอบที่สองใครจะเดินออกมาจากภาพลวงตาเป็นคนแรก มู่ชิงถามขึ้นพวกเขาที่จ้องมองไปยังภายในค่ายกลขนาดใหญ่ดวงตาทั้งสองจดจ่อไปยังที่ร่างของหลินเทียนชายชราที่คุมการประเมินรอบแรกได้บอกเรื่องผลลัพธ์ของระดับความสามารถแก่ผู้อาวุโสซึ่งแน่นอนว่าคนที่มีความสามารถเก้าดาวแบบนี้มู่ชิงจะต้องเพ่งเล็งเป็นธรรมดา พูดยาก จิตใจกับความสามารถไม่เกี่ยวข้องอะไรกันมีจอมยุทธที่มีความสามารถสูงแต่กลับมีจิตใจที่อ่อนแอแต่ก็มีจอมยุทธที่มีความสามารถต่ำจนไม่มีความสามารถมากพอที่จะฝึกฝนวิทยายุทธทว่าจิตใจของเขานั้นแข็งแกร่งจนน่าตกใจมากเลยทีเดียว สื่อตรงสายหัวโม่อีเจ้าคิดว่าอย่างไร ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ทว่าไม่ว่าผู้เข้าสอบจะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนแต่ในเรื่องของจิตใจหนักแน่นคงไม่มีใครเทียบได้กับโม่ซูเจ้าเด็กคนนั้นเป็นจอมยุทธที่มีจิตใจแข็งแกร่งมากที่สุดตั้งแต่ที่ข้าเคยพบเจอมา สื่อตรงยิ้ม นั่นสินะเจ้าเด็กคนนั้นเป็นคนที่มีจิตใจน่ากลัวมากเขาเกิดมาเป็นจอมยุทธมู่ชิงเห็นด้วย โม่ซูเป็นหลานชายของโม่อี เมื่อได้ยินคำพูดของคนเหล่านั้นทำให้โม่อียิ้มออกมาอย่างอดไม่ได้ โม่เสินได้ผลกระทบจากพี่ชายของเขาข้าว่าคนที่จะเดินออกมาเป็นคนแรกเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นโม่เสินก็มีอยู่สูงมากโม่อีกล่าวสื่อตรงพยักหน้า เป็นไปได้ จะว่าไปครั้งแรกโม่ซูใช้เวลาหนึ่งนาทีถึงเดินออกมาอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ใช่แล้วหนึ่งนาที จะว่าไปตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งนาทีเองนะ น่าจะอีกสักพักหนึ่ง พวกเขาทั้งสามกล่าวพลางยิ้มออกมา ทันใดนั้นเอง สีหน้าของพวกเขาก็พากันเปลี่ยนไป ภายในค่ายกลขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า จู่ๆหลินเทียนก็ลืมตาขึ้น เกิดอะไรขึ้น หรือว่า ภายในค่ายกลขนาดใหญ่ หลินเทียนกวาดสายตามองออกไปที่ผู้เข้าสอบคนอื่นๆ คนที่อยู่รอบๆด้วยสีหน้าเรียบเฉย ผู้คุมสอบที่มองดูอยู่พลันเบิกตากว้าง ก่อนที่หลินเทียนจะขยับตัวพลางเดินออกมา นั่นมัน ผู้คุมสอบรอบที่สองมองดูหลินเทียนที่เดินออกมาด้วยร่างที่แข็งเป็นหิน เขาสามารถเดินออกมาจากภาพลวงตาได้โดยเวลาครึ่งนาทีเท่านั้น ตอนที่สิบสาม ภายในลานกว้างด้านหลังของสำนักเก้าสุริยัน ไม่ใช่ผู้คุมสอบรอบที่สองเท่านั้น แต่ผู้คนทั้งหมดที่อยู่ที่นั่นต่างก็ตัวแข็งเป็นหินด้วยความตกใจ พวกเขาจ้องมองไปที่ร่างของหลินเทียน เหมือนกับมองเห็นสัตว์ประหลาด สถิติของโม่ซูถูกทำลายแล้ว โม่ชิงตกใจมาก เขาพูดกันตามปกติแล้ว การทดสอบรอบที่สอง ถ้าเป็นคนปกติจะต้องใช้เวลาครึ่งชั่วยาม จึงจะสามารถเดินออกมาได้ แต่ในครั้งแรก โม่ซูใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีในการทำลายภาพลวงตา ซึ่งแค่นั้นก็ทำให้ผู้คนตกตะลึงไปอย่างมาก แล้วทั้งยังถูกบันทึกเอาไว้ในสถิติของสำนักอีกด้วย แต่ว่าตอนนี้สถิติได้ถูกเปลี่ยนแปลง ครึ่งนาที ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งนาทีเท่านั้น สื่อตรงคียิ้มออกมา หรือว่าเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้นจะไม่มีอะไรอยู่ในใจเลยแม้แต่นิด การที่เป็นผู้อาวุโสของสำนักก้าวสุริยัน ขั้นฝึกตนของมู่ชิง และสื่อตรง ไม่มีทางที่จะอ่อนแอ ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของพวกเขานั้น ทำให้พวกเขาทั้งสองอดไม่ได้ที่จะใจสั่นไม่ได้ ครึ่งนาทีก็สามารถทำลายภาพลวงตาทั้งหมดได้ นี่มันหมายความว่าอย่างไง ทว่าตกตะลึงไม่นานสีหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความยินดี อัจฉริยะแบบนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ มู่ชิงกล่าว จู่ๆก็มีศิษย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและจิตใจที่แข็งแกร่งเข้ามายังในสำนักก้าวสุริยันจะไม่ให้พวกเขาดีใจได้อย่างไร สีหน้าของโมอีพลันเย็นเฉียบ ก่อนหน้านี้เขาเชื่อว่าโม่เสินจะต้องเป็นคนแรกที่เดินออกมา แต่ทว่ากลับเป็นหลินเทียนที่เดินออกมาจากภาพลวงตานั้น ทั้งยังทำลายสถิติของโม่ซู เช่นนี้แล้วจะให้เขาเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ด้านนอกค่ายกลหลินเทียนเดินขึ้นไปนั่งขัดสมาธิบนหินสีเขียวก้อนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลมากนัก สำหรับเขาแล้ว ภาพลวงตาทั้งสามด่านนั้นยังถือว่าไม่เท่าไหร่ เขาหลับตาทั้งสองลงพลางครุ่นคิดถึงการประเมินรอบที่สามซึ่งรอบที่สามนั้นจะเป็นการทดสอบการต่อสู้ ในเรื่องของการต่อสู้เขายังถือว่าขาดประสบการณ์ ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาครุ่นคิดเสียให้ดี ผู้เข้าทดสอบคนอื่นๆ เองก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอ ต่ำที่สุดก็คือขั้นหลอมกายสองชั้น ทั้งยังน่ากลัวกว่าหลินเทียนอีกหลายเท่า ภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้าของโม่ชิงและสือตงทำให้พวกเขาทั้งสองคนพยักหน้าอย่างปิติ ไม่ทะนงตัว รอบคอบ จิตใจยังหนักแน่น ไม่เลว ไม่เลวเลยจริงๆ โม่ชิงกล่าว โม่อีส่งเสียงฮึออกมา ก็แค่คนอวดดี โม่ชิงและสือตงถึงกับนิ่งไป พวกเขาไม่กล้าที่จะกล่าวค้านอะไรออกมา หลานชายโดนคนอื่นเอามาตัดหน้าเอาเสียได้ไม่แปลกที่โม่อีจะรู้สึกไม่พอใจ ผู้เข้าทดสอบนับหลายร้อยคนกำลังดิ้นรนอยู่ภายในค่ายกลขนาดใหญ่ มีคนที่ตาลอย มีคนที่หน้าซีด มีคนที่ใบหน้าบิดเบี้ยว และมีคนที่เต็มไปด้วยเหงื่อชุ่มทั้งร่าง ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการทดสอบครั้งนี้มีแรงกดดันมากขนาดไหน ไม่นานนัก เวลาครึ่งชั่วยามก็ผ่านไป ภายในค่ายกลมีคนที่สองที่ลืมตาขึ้นและเขาก็คือโม่เสิน ประโยคที่โม่เสินกล่าวไว้นั้นไม่มีผิด โม่เสินที่ได้รับความกระทบจากพี่ชายของเขาโม่ซูนั้นแน่นอนว่าจิตใจของเขาไม่อ่อนแอ ทั้งโม่เสินเองก็มั่นใจในตัวเองค่อนข้างมาก ครึ่งชั่วยาม โม่เสินกล่าวพึมพำสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เวลาครึ่งชั่วยามถึงจะเทียบไม่ได้กับพี่ชายของเขาโม่ซู แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับคนในรุ่นเดียวกัน เขากวาดสายตามองดูผู้เข้าทดสอบอยู่รอบๆ เขาอยากจะเห็นท่าทีดิ้นรนของหลินเทียนในโลกมายา ทว่าจู่ๆคิ้วของเขาก็ขมวดขึ้น ภายในค่ายกลไม่มีเงาของหลินเทียนอยู่เลย เขามองทอดออกไปข้างนอกค่ายกลทันใดนั้น ใบหน้าของเขาก็พลันบิดเบี้ยวจนอัปลักษณ์ เขานึกว่าหลินเทียนยังอยู่ภายในภาพลวงตา เขาคิดไม่ถึงเลยว่าอีกฝ่ายจะออกมาก่อนแล้ว อีกทั้งยังกำลังนั่งปิดพลังฝึกตนอยู่อีกด้วย ให้ตาย สายตาของเขาเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตบนหินเขียว เหมือนกับหลินเทียนรับรู้ถึงสายตาที่จ้องมองมา หลินลืมตาทั้งสองพลันมองไปที่โม่เสินที่กำหมัดทั้งสองแน่น เขายิ้มออกมาพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ยั่วยวนว่า ว่ายังไงอัจฉริยะ ตื่นแล้วเหรอ